จีน่า อดีตนักร้องหญิงสัญชาติแคนาดา ที่เคยทำกิจกรรมในเกาหลีใต้ เธอเดบิวต์ตั้งแต่ปี 2010 ในนามศิลปินเดี่ยวภายใต้ค่าย Cube Entertainment ด้วยภาพลักษณ์ที่ทั้งสวยและหุ่นดี แถมยังมีพลังเสียงที่ไม่ธรรมดา เลยทำให้เธอนั้นได้รับกระแสนิยมพอสมควรในช่วงเวลานั้น แต่สุดท้าย เธอก็ต้องห่างหายไปจากวงการบันเทิงด้วยข่าวฉาวสุดช็อกที่ทำให้สั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิง กับข้อกล่าวหาว่าเธอนั้นค้าบริการ เรื่องนี้จริงหรือไม่ เราจะไปติดตามกันกับเรื่องราวของจีน่า สวัสดีครับ ก่อนเราจะไปทำความรู้จักให้มากขึ้นกับจีน่า เราไปดูสิ่งนี้กันก่อนครับ สำหรับใครที่เล่นเกมมือถือนะครับ ผมก็ขอแนะนำแอปนี้เลย X World แอปพลิเคชัน Play to Earn ที่สามารถแลกคะแนนจากเกมมาเป็นเงินจริงได้นะครับ เป็นแอปที่มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 10 ล้านครั้งบน Google Play Store ร่วมมือกับพันธมิตรใหญ่ๆ อย่างเช่น MLBB Rasta Game Tencent คะแนนในเกมที่สามารถแลกเป็นเงินจริงได้ มีชื่อคะแนนว่า Build นั่นเองนะครับ โดยทำตามผมนี่เลยครับ เข้ามาเลือกเกมที่เราอยากจะโหลดเล่นได้เลยครับ เกมรางวัลบิวสูงๆนะครับ กดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็เลือกเกมที่เราอยากจะเล่นได้เลยครับ ว่าอยากจะเล่นเกมไหนก็ดาวน์โหลดได้เลย ผมจะเลือก Doomsday นี่นะครับ กดไปเลย และ X World นี่ก็จะมีโหมดเลี้ยงสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็เพิ่มเวลกันไปได้เรื่อยๆนะครับนี่ผมก็เพิ่มมาจนเวล 6 ถ้าใครอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นแล้วก็เข้ามาดูใน market นี้ได้นะครับสำหรับคนที่เติมซื้อสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยครับก็สามารถเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปขุดที่โทเก้นโดย AI agent ได้นะครับก็จะสามารถขุดได้โดยที่เราทิ้งไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย
เรามาดูเหรียญใหม่อย่าง Fox EQ ที่เพิ่งมากันครับ
และดูเหรียญตรงนี้นะครับดูจำนวนคนขุดมีน้อยมากนะครับและดูมูลค่าของตลาดครับเหรียญนี้ยังไปได้อีกยาวนะครับถ้าใครยังไม่รีบซื้อสัตว์เลี้ยงมาขุดก็ลองซื้อมาขุดกันได้นะครับเรามาดูทางด้านการถอนเงินบ้างนะครับสำหรับคนที่มีเหรียญแล้วนะครับและอยากจะถอนเงินออกมาเป็นเงินจริงเนี่ยก็มากดถอนเลยครับใส่จำนวนเงินเลยผมจะลอง10เหรียญนะครับก็ประมาณ300กว่าบาทเลือกวิธีชำระแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายทางไหนครับผมเลือกเป็นแบงค์นะครับจ่ายธนาคารแล้วกดยืนยันการขายครับเท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วครับเงินก็เข้าบัญชีเรียบร้อยครับ
เลย
และสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็อย่าลืมมากรอกโค้ดกันตรงนี้นะครับกดเข้ามาที่ซ้ายบนนะครับกดตรงคำว่า Gift Code นะครับแล้วก็กรอกไปตามนี้นะครับเราก็จะได้บิวมาเพิ่มแบบฟรีๆเลยแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับกรอกตามผมได้เลยตามนี้เลยและลด 50% เมื่อซื้อ X Spice สำหรับผู้ใช้ใหม่และ X Spice กำลังลดราคาจาก 400 World เหลือแค่ 300 World เท่านั้นโดยถ้าใครโชคดีอาจจะสุ่มได้ลดถึง 50% เหลือแค่ 200 World เท่านั้นเองก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป X World โหลดกันได้ที่ Play Store เลยโอเคขายของพอแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยจีน่า จีน่าเจนชเว หรือชเวจีนา ศิลปินสาวเชื้อชาติเกาหลีสัญชาติแคนาดา เกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน 1987 เธอเกิดและเติบโตที่รัฐแอลเบอร์ตา เมืองแอดมอนตัน พ่อของเธอชื่อชเวซอนซู เคยเป็นถึงอดีตนักกีฬาเทควันโด ทีมชาติเกาหลี ส่วนแม่เธอคือยุนแทซอน เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเหมือนกัน ชีวิตของเธอนั้นก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะตอนที่เธออายุ 6 ขวบ พ่อของเธอก็ได้เสียชีวิตลง จากนั้นเธอกับครอบครัวก็ได้ย้ายไปอยู่ที่แวนคูเวอร์ รัฐบริติชโคลัมเบีย แล้วก็เติบโตภายใต้การเลี้ยงดูของแม่และคุณตาคุณยาย ที่นั่นเธอยังช่วยงานที่พักของครอบครัวบนเกาะแวนคูเวอร์ ซึ่งคุณตาเป็นคนดูแลอยู่ จริงๆ แล้วจีน่าอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก แต่คุณตาของเธอนั้นไม่เห็นด้วย และสนับสนุนให้เธอนั้นเป็นผู้ประกาศข่าวจะดีกว่า แต่เธอนั้นก็ไม่ยอมทิ้งความฝัน ในที่สุดเธอก็เริ่มก้าวแรกด้วยการตั้งวงดนตรีคันทรีที่มีสมาชิกทั้งหมด 3 คน โดยใช้ชื่อว่า Fly ตอนที่เธอทำวงดนตรีอยู่นั้น เธอก็ได้ลองร้องหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นทั้งป๊อป R&B คันทรีโฟล์กอะไรพวกนี้นั้นทำให้เธอนั้นมั่นใจว่าเธอนั้นเอาอยู่ ต่อมาชีวิตก็พลิกผันอีกที เพราะระหว่างที่เธอนั้นร้องเพลงอยู่ในงานเทศกาลเกาหลีในแคนาดา ก็ได้มีแมวมองจากบริษัทในเกาหลีใต้มาเจอตัวเข้า ก็เลยทำให้เธอนั้นตัดสินใจจะบินมาเกาหลีหลังจากเรียนจบจากโรงเรียน Fraser High Secondary School ยังมีอีกคนที่ออกมาเปิดเผยว่ามีเอี่ยวกับการแนะนำตัวจีน่าเข้าวงการบันเทิงในเกาหลี ก็คือคังมยอกกยูที่เคยทวิตเมื่อปี 2012 ว่าตัวเขานั้นเป็นคนแนะนำจีน่าให้กับค่ายวงอย่างชินฮวาเอง แม้ว่าภาพลักษณ์ของเธอหลังจากเดบิวต์จะดูเซ็กซี่แบบเต็มสูบ แต่จริงๆ แล้วจีน่าเองก็มีเสียงร้องที่ทรงพลังและดีเช่นกัน ไม่ใช่แค่ขายแค่ภาพลักษณ์อย่างเดียว เธอเคยร้องเพลง duet กับฮวีซองที่มีชื่อเสียงเรื่องโหดมากเวลาอัดเสียงในห้องอัด แล้วเธอก็ยังเคยร้องเพลงประกอบซีรีส์อย่าง The Greatest Love ซึ่งเป็นเพลงบัลลาดที่เศร้าและกินใจสุดๆ นอกจากนี้เธอยัง balance การเต้นและการร้องสดได้แบบไม่ต้องหอบหายใจ เรียกได้ว่าเป็นสายแสดงสดที่แน่นเอามากๆคนหนึ่ง และเมื่อย้อนไปปี 2005 จีน่ายังเคยไปออกรายการออดิชั่นของช่อง Mnet ที่มีชื่อว่า Battle Shinhwa ซึ่งเป็นรายการที่เปิดหาไอดอลหน้าใหม่ ที่จะมาเป็นรุ่นน้องของวงชินฮวา จากนั้นเธอก็ได้มีแผนจะเดบิวต์ในฐานะ leader ของเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อว่า Five Girl วงนี้ประกอบไปด้วยสมาชิกที่ตอนนี้หลายคนก็โด่งดังไปแล้ว อย่างเช่น UE จาก After School ยูบินจาก Wonder Girl จอนฮโยซองจาก Secret และยังจีวอนจาก SPICA แต่โชคชะตานั้นก็ไม่เป็นใจ เพราะว่าวงยังไม่ทันได้เดบิวต์จริงๆ ก็ต้องยุบตัวลงก่อน เนื่องจากบริษัทต้นสังกัดนั้นเกิดปัญหาเรื่องเงินอย่างหนัก เลยทำให้โปรเจกต์ทั้งวงนั้นถึงกับล่มไปเลย หลังจากนั้นจีน่าก็ต้องดิ้นรนพอสมควรเพื่ออยู่รอด เธอทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ โดยสอนแบบ Telephone English หรือการเรียนผ่านโทรศัพท์ ในปี 2007 จีน่าได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกในค่าย JYP Entertainment ผ่านการชักชวนของฮงซึงซอง ซึ่งตอนนั้นก็เป็นตัวแทนของค่าย JYP อยู่ ก่อนที่ฮงซึงซองจะตัดสินใจออกจาก JYP แล้วออกไปตั้งค่ายใหม่ที่ชื่อว่า Cube Entertainment และจีน่าก็ตัดสินใจที่จะตามเขาไปที่ Cube Entertainment จนในที่สุดปี 2010 เธอก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวภายในค่ายนั้นเอง ก่อนเดบิวต์เธอยังเคยปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเดบิวต์ของวง 2PM ในปี 2008 ในเพลง 10 out of 10 โดยเธอได้รับบทเป็นนางเอก MV ที่ตอนนั้นใส่ชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ จนคนเรียกเธออย่างติดปากว่าบิกินี่นูนาหรือ Bikini Girl ซึ่งตอนนั้นมันก็กลายเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียว จีน่าเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 14 กรกฎาคม 2010 ด้วยมินิอัลบั้มอย่าง Doll G First Best และเพลงไตเติ้ลอย่าง All Back Off So You Can Live Better ต้องบอกว่าแค่เดือนเดียวหลังจากเดบิวต์เธอก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งบนเวที M Countdown ได้ ถือว่าเป็นผลงานที่โคตรจะดีสำหรับศิลปินหน้าใหม่ ต่อมาในวันที่ 18 มกราคม 2011 จีน่าได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกที่ชื่อว่า Black and White เพลงไตเติ้ลที่มีชื่อเดียวกันนั้น ก็คว้าอันดับหนึ่งในรายการ M Countdown Music Bank และกิงกโย กลายเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าขึ้นหิ้งที่สุดของเธอเลย และในช่วงนั้นก็เป็นช่วงพีคของจีน่าในวงการบันเทิงอีกด้วย ในปี 2011 เธอยังได้รับคัดเลือกเป็นทูตประชาสัมพันธ์ให้กับ Korea Airport Corporation และคว้ารางวัลเพลงออนไลน์ยอดเยี่ยมจากงาน Mnet 20 Choice Award ด้วย พอถึงวันที่ 23 สิงหา เธอก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Top Girl ในเดือนพฤษภาคม 2012 จีน่าก็คัมแบ็กด้วย Too Hot กลางปี 2013 เธอคัมแบ็กด้วยเพลง Oof และปี 2014 เธอก็กลับมาอีกครั้งด้วยเพลงอย่าง Pretty Lingerie ซึ่งแม้ตัวเพลงจะได้รับคำนิยม แต่ชื่อเพลงดันเป็นประเด็นเพราะดูจะเจาะจงเรื่องเซ็กซี่จนเกินไป หลายคนมองว่าถ้าใช้ชื่อธรรมดาอย่าง Pretty Shoe แทน มันจะโอเคกว่านี้ และทำให้เพลงเข้าถึงคนได้มากในวงกว้าง จนกระทั่งปลายปี 2015 สัญญาของเธอกับ Cube Entertainment ก็หมดลง และไม่มีการต่อสัญญา ก่อนการมาของข่าวสุดช็อกในวันที่ 15 มีนาคม 2016 วงการบันเทิงเกาหลีต้องสั่นสะเทือนเพราะมีรายงานข่าวว่าจีน่าได้เดินทางเข้าพบกับอัยการในช่วงเย็นของวันนั้น เพื่อรับการสอบสวนในข้อหาการค้าบริการทางเพศ ซึ่งตอนนั้นถือว่าร้ายแรงและหนักหน่วงอย่างมากในบริบทของสังคมเกาหลีใต้ และข่าวนี้ก็กลายเป็นไวรัลในทันที เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่คือการสอบสวนโดยอัยการเกาหลีอย่างเป็นทางการ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงมกราคมในปี 2015 โดยมีรายงานว่ามีดาราผู้หญิงเกาหลีบางคนเดินทางไปอเมริกา เพื่อมีความสัมพันธ์แบบขายบริการกับชายเกาหลีอเมริกันที่เป็นนักธุรกิจ โดยได้รับเงินค่าตอบแทนประมาณ 35 ล้านวอน เรื่องนี้ถูกเปิดเผยผ่านรายงานข่าวของ JTBC และสื่ออื่นๆในเกาหลี ซึ่งมีการขุดคุ้ยรายละเอียดการค้าประเวณีในรูปแบบของการออกไปค้าบริการในต่างประเทศ ตามรายงานจากสื่อณตอนนั้นเขาได้บอกว่านักร้องชื่อดังตัวย่อ A หรือ C ซึ่งก็หมายถึงจีน่านั่นแหละ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีการค้าบริการในช่วงเดือนเมษาปี 2015 โดยมีการแนะนำผ่านชายที่ชื่อตัวย่อว่าคัง ซึ่งเป็น CEO ของเอเจนซี่รายการหนึ่ง เขาแนะนำจีน่าให้กับนักธุรกิจชาวเกาหลีอเมริกัน และนักลงทุนหุ้น ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จ่ายเงินให้เธอ 17 ล้านวอน และ 10 ล้านวอนตามลำดับ เพื่อแลกกับการมีอะไรอย่างว่า นอกจากนี้นายคังยังพา 3 คนซึ่งรวมถึงนักแสดงและเด็กฝึกอีก 2 ราย ไปให้กับนักธุรกิจรายเดียวกัน แล้วได้เงินประมาณ 27 ล้านวอนมาแบ่งกันอีก นายคังได้อ้างว่าแค่แนะนำให้รู้จักกันเฉยๆ เรื่องเงินนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นแต่อย่างใด ซึ่งศาลก็ไม่ค่อยจะซื้อคำอธิบายนี้สักเท่าไหร่ และศาลยังมีการเปิดเผยชื่อจำเลยทั้ง 6 คนอีกด้วย และมันก็เกิดดราม่ายิ่งกว่านั้น เพราะชื่อเหล่านี้ดันไปคล้ายกับชื่อนักแสดงที่อยู่ในวงการ และโดนโยงเข้ามาในข่าว แถมยังถูกเอาหน้าไปใช้ในสื่อต่างๆ นั่นจึงทำให้เกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมา และถูกสังคมประณามว่าไม่มีจรรยาบรรณสมควรแล้วที่ถูกฟ้อง และทำไมถึงไม่เปิดเผยชื่อพวกนักธุรกิจ CEO ฝั่งผู้ชายบ้างล่ะ เราลองมาฟังข้อเท็จจริงจากฝั่งของจีน่ากันบ้าง จากคำอธิบายของฝั่งจีน่า เธอได้เล่าว่าช่วงนั้นฐานะทางการเงินของเธอค่อนข้างจะแย่มาก รายได้ไม่พอ รายจ่ายบาน เพราะเธอนั้นไม่ได้อยู่ในช่วงพีคของอาชีพ บวกกับไม่มีค่ายดูแลหลังหมดสัญญาจากคิว แล้วช่วงนั้นเองก็มีคนรู้จักที่สนิทกันเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เธอบอกว่าเขาให้เงินช่วยเธอโดยไม่ต้องคืน แต่มีข้อแม้ว่าเธอนั้นต้องไปเจอกับเพื่อนของเขาคนหนึ่งแค่ครั้งเดียวก็พอ โดยได้บอกว่าเพื่อนคนนั้นเป็นแฟนคลับของจีน่า ซึ่งทำให้เธอนั้นเข้าใจว่าเป็นการนัดบอดธรรมดา เธอไปเจอกับผู้ชายคนนั้นด้วยความสัมพันธ์ที่ดี เนื่องจากคนรู้จักแนะนำมา แล้วแลกเปลี่ยนกับเงินที่เขานั้นให้เธอได้ยืมไว้ แต่หลังจากนั้นเธอได้รู้ความจริงว่าคนรู้จักคนนั้นที่ช่วยเหลือเธอในทางการเงิน คือนายหน้าการขายบริการ และผู้ชายคนที่เธอไปเจอในวันนั้น ก็คือลูกค้าที่จ่ายเงินให้กับเขา เพื่อจะได้มีอะไรกับเธอ พูดง่ายๆคือจีน่าถูกหลอกใช้เป็นสินค้า โดยที่เธอนั้นไม่รู้ตัวว่าทั้งหมดคือการดีลตัว แน่นอนว่าทางฝั่งของจีน่าก็ยืนยันว่าเธอนั้นโดนหลอก แต่ในชั้นศาลของเกาหลีใต้นั้นไม่ยอมรับคำอธิบายนั้น เพราะศาลมองว่าต่อให้โดนหลอกก็ไม่สามารถปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์ เพื่อแลกกับเงินได้ มันยังเข้าข่ายการผิดกฎหมายเหมือนเดิม สุดท้ายทางจีน่าก็ถูกตัดสินให้จ่ายค่าปรับเป็นจำนวน 200,000 วอน แต่ถึงโทษจะเบาในเชิงกฎหมาย แต่โทษทางสังคมที่เธอโดนในเกาหลีใต้นั้นมันรุนแรงเป็นอย่างมาก หลังจากข่าวนี้ออกมา จีน่าได้หายเงียบจากวงการบันเทิงในทันที ไม่มีการออกอัลบั้มใหม่ ไม่มีการขึ้นเวที ไม่มีวาไรตี้ ไม่มีแม้แต่โพสต์ในโซเชียลมีเดีย เธอแทบจะหายไปจากหน้าสื่อแบบตัดขาดเลยก็ว่าได้ หลายคนมองว่าเธอนั้นโดนหั่นทิ้งจากวงการบันเทิง ทั้งที่ก่อนหน้านี้จีน่าก็ถือว่าเป็นศิลปินโซโล่หญิงที่มีชื่อเสียง มีเพลงดังติดชาร์ตและดูเป็นไอดอลที่มีความสามารถจริง ไม่ได้มาเพราะรูปลักษณ์อย่างเดียว แต่พอเรื่องนี้เกิดขึ้น มันกลายเป็นตาบาปที่ทำให้คนเกาหลีนั้นเลิกยอมรับเธอในฐานะศิลปินไปโดยปริยาย ส่วนทางด้านนายคังก็โดนศาลตัดสินจำคุกในปี 2016 แล้วพอยื่นอุทธรณ์ในปี 2017 ศาลกลับตัดสินโทษให้เขานั้นโดนโทษที่หนักขึ้นไปอีก หลังจากที่จีน่านั้นเธอได้หายไปจากวงการในวันเกิดครบรอบ 30 ปีของตัวเอง วันที่ 13 กันยายน 2017 จีน่าได้โพสต์อินสตาแกรมแสดงความในใจถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น แม้ว่าเธอจะถูกศาลตัดสินเกี่ยวกับข้อหาการบริการทางเพศ เธอก็ยังคงยืนยันว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่ข่าวลือ แน่นอนว่าคนทั่วไปไม่ได้รู้สึกเห็นใจเธอมากนัก เพราะว่าเธอนั้นถูกลงโทษจากทางศาลแล้วจริงๆ ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2021 จีน่าได้โพสต์จดหมายภาษาอังกฤษถึงแม่เธอลงอินสตาแกรมเนื่องจากวันแม่ของอเมริกา เธอได้เขียนว่าแม้จะไม่มีใครเชื่อฉัน แต่แม่ก็ยังเชื่อฉันเสมอ แม้ว่าเธอจะถูกตัดสินว่ามีความผิดอย่างชัดเจน และไม่มีการยื่นอุทธรณ์หรือขอรื้อฟื้นคดี แต่จีน่าก็ยังคงพูดในทำนองว่าฉันรู้สึกไม่ยุติธรรม มีบทสัมภาษณ์หนึ่งที่เคยคาดว่าน่าจะเป็นของเธอ ซึ่งมีใจความประมาณว่า ฉันยอมรับว่าฉันได้ทำในสิ่งนั้นจริง แต่ไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นจะถูกตีตาว่าเป็นการค้าบริการ ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันใช่เหรอ แต่กฎหมายเกาหลีมันก็เป็นแบบนั้น ฉันก็เลยยอมรับมัน ปัจจุบันนานๆทีจีน่าก็จะโพสต์อัปเดตเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวใน Instagram ใครคิดถึงเธอก็สามารถไปกดติดตามได้ใน Instagram นะครับ ย้ำว่านานๆทีเธอจะโพสต์เลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของจีน่าที่ผมพอจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังได้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวในครั้งนี้นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันลงในคอมเมนต์ได้นะครับ และอยากให้เรื่องต่อไปเป็นเรื่องราวอะไร หัวข้ออะไร ก็ลองพิมพ์กันมาได้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็กด Super Chat กันมาได้สำหรับวันนี้ ผมก่อนนอนสตอรี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บุย